คนมารอเตรียมไว้ที่จะดูภาพ พี่บอกว่าคนไหนตั้งใจอ่านคะ คนที่ สองออกมาก่อนเดี๋ยวคนที่หนึ่งตามเพราะคนที่หนึ่งนั้นตั้งใจอ่านตลอดเลยนักเรียนหญิง คนที่สองนี่เหมือนกัน อ้าวแล้วจ้องให้ดีนะ อ้าวเพื่อนๆปิดตา จะได้ไม่บอกเพื่อน รวมทั้งคนเขียนด้วยจ้องไว้ในโน้ต จ้องไว้ที่จอ สั้นๆหาหา ปิดตาให้มิด ยังค่ะปิดก่อนปิดให้มิดเลยห้ามมองก่อนนะ สั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง อ้าวตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย อ้าวกลุ่มที่ อ๋อเขียนตัวพยัญชนะเลยลูกไม่ต้องเอาตัวอ่าน
นั่นเขียนไว้ ชิด เข้าไปเขียนใกล้ๆกันอันนี้เรา
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเขียนคุณครูไม่ได้บอกให้เขียนคำอ่านบอกให้เขียนตัวพยัญชนะอ้าวกลับไปนั่งที่เลยใครเสร็จก่อนกลุ่มไหนเสร็จก่อน กลุ่มที่ ตัวอะไรเอ่ยอ้าวไปดูเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ขอไข่เห็นภาพแล้วกลุ่มที่สองเขียนได้รวดเร็วกว่าอ้าวต่อไปกลุ่มที่หนึ่ง อ้าวมาเตรียมเลยกับคนที่สามอ้าวเร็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 วไปดูซิตัวอะไรดี เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เร็ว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 อ้าวดูซิใครจะเขียนได้ก่อนปิดตาเดี๋ยวมองคุณครูแล้วแอบบอกเพื่อนก่อนสั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง เร็วเร็วเร็วใครก่อน ใครก่อนคะ ใครก่อน
ตื่นแต่เช้าเราจะไปโรงเรียนเราจะไปเราจะไปเราชอบโรงเรียน
กลุ่มไหนก่อน กลุ่มไหนก่อน กลุ่มที่หนึ่งก่อนใช่ไหมคะ ไปดูสิคะว่าตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย เยี่ยมมากฉะนั้นตอนนี้คะแนนเสมอกันตัวสุดท้ายในการตัดสินอ้าวส่งมาเลยหนึ่งคนตัวสุดท้าย หยุด เพื่อนเข้ามาก่อนกลับไปเลยค่ะคุณครูบอกกี่คนคะหนึ่งคนตัวสุดท้าย อ้าวรับไปเลยเร็วค่ะดูให้ดี ง่ายมากเลยง่ายง่ายปิดตาให้มิดเดี๋ยวบอกเพื่อน
พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบาย
อ้าวปิ้ง ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ปอปาถูกแล้วก็เสร็จพร้อมกันด้วยฉะนั้นวันนี้คะแนนเสมอกันคนละ 5,000 คะแนน อ้าวแปลว่าเด็กๆจำตัวพยัญชนะได้ฉะนั้น นะคะปลายทาง ต่างจังหวัดนะคะเตรียมสมุดแต่ อะไรคะ แต่ นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนั้นคุณครูจะทดสอบมีใบงานแต่ปลายทางต่างจังหวัดเตรียมสมุดนะคะดูเลยกิจกรรมครูให้ทำอะไร เอาเตรียมก่อนเตรียมแล้วฟังให้ดีกิจกรรม เติมพยัญชนะที่ หายไป เติมพยัญชนะที่หายไปคุณครูให้เวลาพอคุณครูบอกหมดเวลาทุกคนต้องส่งเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ้าวคุณครูให้นักเรียนปลายทางต่างจังหวัดนั้น อ้าวใครเสียงดังครูไม่ให้สอบ โอ้เยี่ยมมากเลยห้องนี้น่ารักที่สุดเลยรอคอยคุณครูก็ได้ไม่เสียงดังเลยเอาหัวหน้าช่วยคุณครู เร็วๆเลย ได้แล้วเขียนอะไร ชื่อ ชั้น เลขที่
เอาสี
อ้าวใครทำเสร็จเร็วแต่ต้องสวยด้วยนะคะให้ครูอ่านรู้เรื่องด้วย เดี๋ยวจะมีนิทานฝากด้วยแต่ถ้ากลุ่มที่หนึ่ง จอนนี่ ถ้าจอนนี่ ไม่ฟังคุณครู คุณครูจะส่งไปหาคุณครู รัชนีพรกับคุณครูอาพรเลย ได้ยังลูก ยังครับเอาเพื่อนแจกไงลูกอ้าว1 2 3เงียบเสียงแล้วลงมือปฏิบัติเลย นักเรียนปลายทางต่างจังหวัดพร้อมยังคะพร้อมรับไปดูเลยค่ะให้นักเรียนเติมพยัญชนะตัวที่หายไป ส่วนนักเรียนของคุณครูนั้นไม่ต้องมองบนจอโทรทัศน์ค่ะมองในกระดาษของตนเอง นะคะ ไม่ต้องมองที่จอโทรทัศน์มองในกระดาษของตนเอง ทำไมลูกยังไม่ได้ อ้าวเพื่อนแจกอีกใครอีกยังไม่ได้มีไหมลูก นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลไม่ต้องมองที่จอโทรทัศน์นะคะ มองในกระดาษเลยค่ะ
เลยกอไก่
แต่นักเรียนต่างจังหวัดนั้นเติมพยัญชนะที่ขาดหายไป
สบาย44ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายๆแค่44ตัว ท่องกอไก่ถึงนกฮูกได้เปล่า
คุณครูว่ากลุ่มที่หนึ่งจอนนี่ต้องไม่เสร็จแน่เลย
เรามาท่องพร้อมกันเลย
ไม่ได้คะแนนของคุณครูแน่เลย อ้าวเร็วเลยค่ะ เร็วเลยเติมเลยค่ะเติมเลย
ควายเข้า ขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอ
ใครเสร็จแล้วยกมือเลยนะคะ
ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอเธอน้ำที่ชอเชอคู่กัน
อ้าวใครจะงอกมองเพื่อนคุณครูเก็บกระดาษเลย
สวนพัน
นั่งลงค่ะแล้วเติมเองค่ะ
หัน
ใครจะงอกมองเพื่อนคุณครูเก็บกระดาษเลย
นางอยู่หน้าขาวท้องเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอน
คุณครูปลายทางคะลองดูนะคะอย่าเพิ่งบอกเด็กๆดูสิคะว่านักเรียนเรียนมาแล้วจำได้หรือไม่
ทอ ทอทงคนนิยมนอหนูกวักไกวบอใบไม้ทับถมปอปลา ตากลมพอพึ่งทำรังปอปลาทำทานพอพานวางตั้ง
กลุ่มที่สองน่ารักมากเลย
พอฟัน ตา พอสำเภา
นั่งทำงานอย่างเรียบร้อย
มอมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือ
เร็วค่ะ ถ้าปรึกษากันอยู่เติมไม่ทันนะคะ
หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยอง
ถ้าปรึกษากันอยู่จะเติมไม่ทันนะคะ
อ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโตโต
อุ้ยตอนอ่านผมก็อ่านตอนท่องผมก็ท่องแล้วผมจำได้ไหมล่ะลูก
ง่าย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 ก็เอ๋ยก็ไก่ พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบาย44ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่44ตัว
พยัญชนะหนูสนใจจริงหรือไม่เอ่ยแล้วหนูก็จำได้จริงหรือไม่ อุ๊ยเพลงคุณครูก็เปิดให้ฟังแล้วจะจำกันได้ไหมนะ
ทำได้ทำได้ทำได้ ง่าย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 
44 ตัว
เอ๋ยกอไก่พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบาย44ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่
คนที่หนึ่งมาแล้วค่ะปานละพี
ท่องกอไก่
โอ้ปานละพีคนที่หนึ่งเลย ตามด้วยคนที่สอง
ก็เอ๋ย
สอนชัย
ขอไข่ในเรา
ตามมาติดๆเลยค่ะ
เขาคอควายเข้านา ขอคน
มินตรา
ขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดัง
ตามมาติดๆอีกแล้วค่ะ พระนิดา ทางเป็นไรอะลูก สิรินภา อุ้ยห้องคุณครูปลายทางอะห้องคุณครูตาเองได้หรือเปล่าเอ่ย
อ้าวยังใครยังไม่ได้เขียนชื่อ
เขียนแล้วครับ วีรวัฒน์ตามมาติดๆเลย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เอ๊ะวันนี้นิทานจะได้ฟังไหมนะ เอาใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วอย่าบอกเพื่อน เอานั่งกอดอกไว้เลย ตามมาติดๆด้วยธีรพัฒน์โอ้โหเยี่ยมมากเลย ตามมาติดๆอีกแล้วค่ะกนกการ ห้ามบอกเพื่อนค่ะนั่งตัวตรงหันหน้ามาหาคุณครู
ไปลอลิง วแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนก
เห็นไหมคะเพื่อนเขาไม่ปรึกษากันเขาเลยทำได้แล้วเสร็จด้วย อ้าวกลุ่มที่สองน่ารักมากเลยไม่มีเสียงเลยตามมาด้วยฉัตรพร ยารินดา โอ้ยชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลย กายสิทธิ์โอ้โห นฤพร กันที่มา โอ้เที่ยวที่สามอีกแล้วเพลง กิติพิษ โอ้โหตามมาติดๆเลย วรฤทัย พงศธร โอ้ ไพชยนต์ก็ตามมาติดๆเลยค่ะเยี่ยมมากเลย ยานิสากฤตพร ธนากรจอนนี่ตามมาติดๆเลย คุณครูทดสอบ เดี๋ยวครูกลับไปตรวจที่ห้องเดี๋ยวครูกลับไปตรวจที่ห้องนะคะ อ้าวเร็วค่ะเร็ว เร็วค่ะคุณครูทดสอบค่ะ โอ้กลุ่มที่สองเกือบหมดแล้วนะกลุ่มที่หนึ่งแพ้แน่ ปลายทางก็เสร็จแล้ว หนึ่ง อ้าวเหลือเวลาอีก15 นาทีเร็วๆค่ะเดี๋ยวไม่ได้ฟังนิทานแน่เลย สิ้นสุดเพลงนี้ทุกคนต้องส่งนะคะ อ้าวหมดเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียนปลายทางห้องคุณครูนันทริกา เก็บด้วยนะคะเพราะหมดเวลาแล้ว ชื่อ อ้าวเร็วค่ะเร็วชื่อ ของใครเอ่ย ของใคร อ้าวเขียนเร็วเร็ว อ้าวพร้อมแล้วเตรียม อ้าวไปดูสิคะ ไปดูเฉลยบนจอก่อนหนึ่ง อุ้ยทำไมต้องนับด้วยนะคะซ่อนซ่อนหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญา เยี่ยมมากอ้าว กอไก่และตัวต่อไปตัวอะไร ตัวอะไรคะ อ้าวถูกต้องขอขวดและตัวต่อไปตัว เอากลุ่มที่หนึ่งไม่ช่วยคุณครูเลยตัวอะไร คอคนคอระฆังตัวต่อไปตัว งองูและตัวชอชิงและตัวต่อไปตัวชอช้างซอโซ่ชอกระเชอตัวต่อไปตัวชอเชอตัวต่อไปตัวดอชดาตัวต่อไปตัว ตอปตัก ทอฐานตัวต่อไปตัว เยี่ยมมากทอผู้เท่านอนเนตัวต่อไป ต่อจากดอเด็กเป็น ถอถุงและตัว ตัวอะไร เริ่มไม่ได้แล้วเริ่มไม่ได้แล้วตัวสุดท้าย ทอทง ใครเติมได้หมดเลยแล้วถูกต้อง เยี่ยมมากเลยคุณครูให้ไปเลย 1,000 คะแนน อ้าวสองตาดูพร้อมกัน